หมดเวลาสภาพ
ฮะอย่าเพิ่งเขาอย่าเพิ่งทากันแดดเองไม่ถ้าใจร้ายกับเขาเกินไป สอบไป5 นาทีอยู่ตรงไหน ก็ให้ไปเที่ยวตรงนั้นน่ะ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปาชียึดช่อง วันนี้นะครับคนผมจะมายึดช่องจุมม่านะฮะเพราะว่าจุมม่ามันชอบบ่น ว่าวันหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมงมันน้อยไปอยากอยู่กับ oppa 72 ชั่วโมงต่อวัน จุมม่าบอกว่าวันหนึ่งอยากทำอะไรที่มันได้เยอะกว่านี้ใช่ไหม24 ชั่วโมงมันน้อยไปมันทำงานยังไม่ทันเลยมันอยากทำอะไรให้มันเยอะกว่านี้ในหนึ่งวันผมคือพระเจ้า ผมสามารถเสกเวลาให้โลกนี้มากกว่า 24 ชั่วโมงได้ผมสามารถเสกให้โลกหมุนรอบดาวอังคารได้ผมสามารถเสกจากโลกกลมเป็นโลกแบนได้ วันนี้ผมจะให้จุม่าใช้ชีวิตทุกอย่างใน 5 นาทีทุกสิ่งที่นางทำปกติแล้วใช้เวลานานไปถ้าเกิดปรับเหลือ 5 นาทีวันหนึ่งคงทำอะไรได้เยอะกว่านั้นแน่นอน
ใจ ตัวเอง
ตื่น5 นาทีแล้วตื่น ไปอาบน้ำ
อะไรอ่ะเขานอนอยู่อ่ะ
ไปอาบน้ำ5 นาทีแล้ว
ไม่เอาเฮ้ยทานยาเขานอนอยู
ไป่อาบน้ำ5 นาทีแล้วตื่นตื่นไม่ตื่นตื่นไม่ตื่น จะตื่นไม่ตื่น
เฮ้ย
ตื่นไม่ตื่น
ตื่นแล้ว
วันนี้ก็ต้องใช้ชีวิตทุกอย่างใน5 นาทีไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้เวลาแค่5 นาที ไป พลทหารลุก
อะไร5 นาทีเขาไม่เข้าใจ
แต่แม่ แกบ่นไงแกบ่นไงว่าวันหนึ่งมันทำอะไรไม่เคยทันเลยทำไมโลกนี้มันสร้างเวลามาแค่24 ชั่วโมงแต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาไม่ได้อยู่กับปัจจัยภายนอกไม่ได้อยู่กับตัวแกเพราะนั้นวันนี้แกใช้ชีวิตแบบ5 นาทีทุกอย่างแกจะมีเวลามากกว่า24 ชั่วโมงไปปฏิบัติ
แกไปดูตัวไหนมา
ปฏิบัติอาบน้ำแปรงฟัน5 นาที เริ่ม5 นาทีไป ไป ไป ไป
แกทำอย่างนี้กับฉันทำไม ฮัลโหลค่ะ5 นาทีพออยู่แหละเขาบอกว่าตอนเช้าเขาไม่อาบน้ำอ่ะหรือว่าถ้าอาบแล้วทันปะ ลองอาบดูก็ได้
หมดเวลา วางวาง วางลงไปนะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไปนะ
5 นาทีมันอาบน้ำไม่ทันเหรอ
ไม่ทานแต่ปกติแกไม่อาบตอนเช้าแล้วนี่ไม่เป็นไรหรอก ไปแต่งหน้า5 นาที
ไม่ได้ ท่านไม่รู้กิจวัตรประจำวันของเขาเหรอก่อนเขาจะแต่งหน้าเขาต้องกินข้าวก่อนไหมเขาไม่มีแรง
งั้นก็ไปกินข้าวใน5 นาที
แต่เขาต้องทำกับข้าวด้วยนะเพราะว่าปกติเขาไม่ได้ซื้อข้าวเช้า กี่นาทีแล้ว พักก่อนน้ำมันจะเดือดอีกอ่ะ5 นาทีมันไม่ทันหรอกกี่นาทีแล้ว
เหลืออีก4 นาที เหลือ
ลงจากเตียง ให้วิ่งเลยเหรอ
3 นาทีกว่าละ
ใคร เฮ้ย ไม่เหลือ1 นาทีแล้ว
40 วิ
เฮ้ยมันจะทันได้ไงอะพี่ไข่มันไม่สุกหรอก
20
พี่มันยังไม่สุกเลย
17
เฮ้ยโอ้โหใครจะทอดไข่ได้5 นาที
พอได้อยู่แล้ว 4 3 2 1
เฮ้ย มันไม่เสร็จ
หมดเวลาปิดปิดปิด เชิญรับประทาน ไปไหน
ปวดท้อง
ขี้เหรอ
เฮ้ย
5 นาที
โอ้ยปวดท้อง เฮ้ย
อะไร
ออกมาสบู่ล้างตูด
ฮะใช้มือถูเปล่าๆไปก่อน30 วินาที หมดเวลา ออกมา หมดเวลา ออกมา
ดิบไปปะ
เฮ้ยก็โอเคนี่ก็อย่างเงี้ยแหละ5 ดิ
เฮ้ย
แต่ตอนกินก็มีเวลาเหลืออยู่นะ
ปกติเขากินข้าวตั้งชั่วโมงนึงไง
นี่ใช้เวลาไปไม่ถึงชั่วโมงนี้แกทำเสร็จหลายอย่างนะรู้ตัวปะเนี่ยชั่วโมงต่อวันเพิ่มนี่ไงก็ทำได้แล้วเนี่ย
แต่มันรีบมากเลยมันเหนื่อยอ่ะ <laughs> มันเหนื่อยมากเลยนะคุณเป็นอาหารเขาเหนื่อยแบบนี้ไหมอ่ะมันต้องวิ่งตลอดเวลาอย่างนี้เลยเหรอเขาจุกอ่ะ
แต่นี่ทำไมเวลาตั้งเยอะเนี่ย3 ดีกว่า
ไม่ค่อยกินเนาะ
ชิว
จุกอ่ะ
โอ้ย
นี่ไง
ทำไม
วิ่งเกิน กินไม่ลงเลยครับจุก
เห็นไหมกินได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีก
กินไม่ลง
หมดเวลาสภาพ ไม่เป็นงั้นนะ
เหนื่อยแล้ว
แต่งหน้า5 นาที
ไม่ มันไม่ทันนะ ขออันนี้ไม่ได้เหรอ ขอ15 นาที
5
25
4
35
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่แกข้ามขั้นตอน กินข้าวเสร็จปกติแกทำอะไร ออกกำลังกายไม่เหรอ
อ่ะ
เออออกกำลังกายเขากลับมาแต่งหน้าทีเดียว ออกกำลังกาย5 ทีเริ่ม
ไม่จริง นอนไปเลยได้ปะ
ไม่ได้
แต่ฉันนอนไม่ได้เหรอพี่
5 นาที ไหนเสร็จยัง
ยัง หาที่ไม่ได้เลย
หมดเวลา
หาคู่รองเท้าไม่เจอ เฮ้ย แบบนี้เหรอ ไม่ทัน
หยุดเลยไปไหน
ไปไหนอะ
เวลาออกกำลังกายคุณหมดไปแล้ว แต่งหน้า5 ทีเริ่ม ไป แต่งหน้า โอ้โหแล้วป้ายห้อยอยู่เนี่ย
แค่5 นาที น้อยมาก อ้าว มาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย เหลือหยดสุดท้ายแล้ว
ขอบอกต่อเลยละกัน ตัวนี้คือเซรั่มไฮยาของ Loreal
เนี่ย ช่วยเติมความชุ่มชื้นด้วย Long Lasting Hya เพราะมี Micro Epidemic Hyaluron โมเลกุลเล็กกว่า 50 เท่าเลย ทำให้ผิวอิ่มฟู เด้ง ซึมไว เขาชอบมากอ่ะทุกคน และเนื้อเจลใสคือบางเบาสบายผิวสุดๆ อ่ะเดี๋ยวเขาให้ดู texture ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์สี และสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เห็นผลทันทีภายใน1 ชั่วโมง การันตีด้วยยอดขายอันดับ1ของโลกเลย แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วทุกคน ต้องรีบแล้วนะพอลงอันนี้เสร็จแล้วก็ กันแดด กันแดด ทำไมวันนี้หากันแดดไม่เจอ กี่นาทีแล้ว ท้าอย่าเพิ่งเขาอย่าเพิ่งทากันแดดเอง ท่านใจร้ายกับเขาเกินไป
ไป
ทากันแดดเอง
ไป สักหน่อย
5 นาทีจะไปทานอะไรทานปกติออกเสื้อผ้าเป็นชั่วโมงเลย
ไม่รู้แต่วันนี้แกมีเวลาแค่5 นาที หายตัว
ชุดนี้แล้วกัน ขอบคุณที่ยังมีลิปมาให้หนึ่งอัน
เหลือเวลา2 นาที
เฮ้ยปลั๊กไฟอยู่ไหนอะ โอ๊ยเกะกะ เฮ้ยมันไม่ทันอ่ะ มันไม่งออ่ะ
1 นาที
ใจเย็น
10 วินาที
เฮ้ยผมไม่คิดว่าเขาจะทำทุกอย่างภายใน
หมดเวลา วางครับ
ตาดำเลย
ลอน ที่เหมือนไม้กวาด
ยังทำร้อนไม่ทั่วหัวเลยทุกคน
ปกติก็ต้องไป ทำอะไรต่อนะจากนี้
พอแต่งตัวเสร็จแล้วก็จะไปกินชาเขียวแล้วก็ไปทำงาน
กินชาเขียวเริ่ม5 นาที ไปปฏิบัติเร็ว
ขอหน่อยอ่ะ
เหลือ4 นาทีกว่าละ
ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจัง มันใช้อุปกรณ์เยอะมากมันจะทันเหรอ
เราจะทันนะ แล้วแกทำทันแกจะมีเวลาในชีวิตแก1 วันเยอะกว่าเดิม นี่เป็นปาฏิหาริย์
เขา
ที่เกิดขึ้นมากนะปกติแก วันนี้แกทำเวลาทั้งหมดอยู่กินข้าว ออกกำลังกาย ประมาณชั่วโมงเองแล้ว3 นาทีละ เอาละ 2 นาทีกว่า เฮ้ย มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม มันดูกระจัดกระจาย เฮ้ยไม่ต้องกินหรอกมั้งอย่างนั้นอะ
มันยังไม่ฟูอ่ะ
นี่มันไม่ใช่มาจากฟู มัน not full อ่ะมัน not full ไม่เต็มอ่ะมันหก
เอามาเร็ว
อันเนี้ยได้มาแค่เนี้ยนะ3 2 1หมดเวลา
เขายังไม่ได้กินเลยอ่ะน้อง
ใช้กินเอง
เขายังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
ชีวิตคนเราอ่ะบางทีต้องมีการเซตอย่างเงี้ยแหละ ว่าถ้าเกิดเลยเวลาปุ๊บเราทำช้าจริงเราควรจะอด reward รางวัลส่วนนั้นไปทำเวลาให้มันเร็วขึ้นหัดกลุ่มเวลาตัวเองให้ได้
กูผิดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแกจะถ่ายคลิปแกต่อเนี่ยมันเนี่ยใช่ปะ ใช่ไหม
แกรู้ใช่ปะว่าถ้าคนที่ติดมัทฉะแล้วไม่ได้กินมัทฉะในวันนั้นจะเป็นยังไง
ให้เวลาถ่ายคลิป5 นาทีเริ่ม
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำของฮิตในโลกนี้ค่ะทุกคนก็คือคุกกี้โดดิบกินได้ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคุกกี้โดดิบกินได้เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 1991 ค่ะทุกคน เป็นปีที่แบบ cookie dough นะคะฮิตมาก เพราะว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า
สงครามโลก
Ben and Jerry นะทุกคนเอา cookie dough เนี่ยเอามาใส่
นั่นมันทอมแอนด์เจอรี่
ในไอศครีมค่ะทุกคน ก็เลยทำให้คนที่กินนะคะ อร่อยแล้วก็เรียกร้องแบบอยากให้ Ben and Jerry ผลิตออกมาเยอะๆเลย
นี่พูดไปไหนเนี่ย
และในเมื่อปี 1991 เนี่ย คือ
โอ้ตื่นเต้นจัง
บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่พีคมากๆแล้ววันนี้นะคะ เราจะไปลองทำกัน
อ้าวถ้าเป็นพริกกับเผ็ดอะดิ
เพราะเขาบอกว่า
ไม่มีพริกอะ
cookie dough เนี่ยกินได้เนี่ยถ้ามันจะกินได้จริงๆอ่ะมันจะต้องไม่ใส่ไข่ดิบเลย
อ้าวเราไม่ใส่ไข่ดิบมันจะเป็นคุกกี้โดได้ไง
แล้ววันนี้จะไปลองทำกันค่ะ
อ้าว
เขายังไม่ได้ลองทำเลยพี่
หมดเวลาไปครับ ยังมีเวลาดูหนัง5 นาที
มันจะไปดูเรื่องอะไรจบอ่ะบี้
ปกติเนี่ยเป็นกิจกรรมยามเย็นแล้วทุกคนคือกว่าที่เราจะได้ดูเนี่ยประมาณ 2-3 ทุ่มแต่ตอนนี้ยังสว่างอยู่เลย
หากต้องการแชร์บัญชีกับคนที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันโปรดเพิ่มสมาชิก
แกเข้าผิดอันมานี่
มีเวลา5 นาทีหนังมีเวลาอยู่1 ชั่วโมงแล้วเขาจะดูไง5 นาที
ก่อนดิ
โอ้โห
นั่นแหละโอเครู้เรื่องอยู่พระเอกกำลังไปเล่น พนันอะไรสักอย่างได้เงินมาเจอคนกำลังอยู่ในห้องน้ำไปฉี่ด้วยกันสองคนโดนแค่ขี้มูกให้
โอ้ยโดนพระเอกโดนทำร้าย
เฉินพระเอกน้ำตาไหลมาหาลูกลูกผิดคนกันลูกผู้หญิงเอาลูกผู้หญิงถือ
พระเอกทำร้ายเสร็จ อันนี้ลูกมันเหรอ
ลูกผู้หญิงชายถือปืนกินบะหมี่พระเอกเดินเข้าไปนั่งรถไฟฟ้าเจอกงยู
เฮ้ยมันจะไปเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง
โอเคเจอกงยูโดนรถเกือบชนเอาหมดเวลา
เฮ้ยเขายังไม่ดูไม่เสร็จเลยนะเนี่ยมันมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง
หมดเวลา
มันเร็วเกินไปเขาตามไม่ทันอ่ะ
รู้สึกมีเวลาในโลกเยอะขึ้นไหม
มันเยอะเกินไป
นี่ไง
จนเขาทำอะไรไม่ทันสักอย่างแล้วตอนนี้
ถ้าเราฟิกเวลาของเรา ให้จบทุกอย่างในเร็วได้ใน5 นาที แกมีเวลาโอ้โหวันหนึ่งน่าจะมีเวลาเท่ากับ1 อาทิตย์จริงๆมันหมดกิจกรรมที่แกใช้ชีวิตประจำวันแกแล้วเนี่ย
ใช่ก็เหลือนอนแล้วงั้นถ้ามีเวลางั้นสิ่งที่เขาอยากทำมานานแล้วคือ ปกติเราไม่เคยทำเลยก็คือ
อุ้ย
ไปเที่ยวไงเขาอยากไปเที่ยวกับทัศแต่ว่า ต้องไปเที่ยว5 นาทีปะเนี่ย
5 นาทีเริ่ม
เฮ้ยแล้วจะไปเที่ยวไหน5 นาทีอะ
5 นาที
แถวนี้มันมีอะไร ขึ้นรถทุกคนตอนนี้ทัศกำลังจับเวลา5 นาทีนะ มันบอกว่าขับไป5 นาทีอยู่ตรงไหน ก็ให้ไปเที่ยวตรงนั้นนะทุกคนแล้วเขาจะได้ไปเที่ยวไหนได้อะ
ก็เรามีเวลาแค่5 นาทีทุกอย่าง
แค่ออกจากบ้านก็5 นาทีแล้วเชื่อปะ
รวมไปรวมก็ประมาณ1 นาที 20 วิ
ไม่ต้องเดินลงไปเที่ยวที่ไหนอะ มันมีเหรอ
ชม นกชมม้าข้างถนน
ชมอะไรนะ
นกชมม้า
ไม่มีม้าหรอกมีแต่หมา
นั่นแหละ
3 นาที 53 3 นาที 52 51 50เราเพิ่งอยู่หน้าหมู่บ้านเอง พี่ พาแฟนไปเที่ยว
เอาทำเวลา5 นาที
ก็มีเงื่อนไขคนมาดูกันว่าเราจะไปจบที่ไหนนะคะทุกคนคือตอนนี้ทัดไปทุกซอยขับมั่ววนไปหมดเลยนะคะแล้วตอนนี้เหลือเวลาอีก30 วินาทีนะขับมั่ววนเข้าซอยนู้นซอยนี้
เฮ้ยรถสวนมาด้วย
เฮ้ยทัดเรามาเที่ยวไหนเนี่ย6 5 4 3 2 1 0บ้านคนเหรอ มันดูเวอร์มากเลยอะ ลองลงไปดูไหม
ปีนเข้าไป
ไม่ได้ เหมือนที่นี่จะไม่ใช่บ้านนะทุกคนมันดู
ใหญ่
ไม่ใช่ดูดิดูเสาดิ มันดูไม่ใช่เสาของบ้านคนอะเฮ้ยเนี่ยทุกคนเห็นปะดูตู้ไปรษณีย์ดิ เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่แล้วดูบ้านสีแดงนี่ดิ มันคืออะไรเฮ้ย โอ้ my god มันมีอย่างนี้อยู่แถวบ้านเราด้วยเหรอ พิพิธภัณฑ์ปราสาททุกคนคะ5 นาทีไม่น่าเชื่อเลยเราจะมาเจอแบบ พิพิธภัณฑ์ใกล้บ้านที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีอ่ะดูใหญ่มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองลงไปดูกันนะ
มีพี่เขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ลองถามเขาไหมคนพื้นที่เปล่า
คุณลุงคะ อันนี้เข้าได้ไหม เข้าได้เหรอ อ๋อ มันคืออะไรที่เนี่ย
เป็นพิพิธภัณฑ์
อ๋อไม่ได้ผ่านเหรอ
ใช่
อ๋อเพิ่ง
มีมานานแล้วเหรอคะ
มีมาแต่เธอยังไม่เกิด
ตั้งแต่ไม่เกิดเลยเหรอ
ตั้งมาตั้งแต่2524
โอ
โอ้
เธอยังไม่ได้เกิดนะจ๊ะ
ใช่
เชิญจ้ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่มันเป็นพิพิธภัณฑ์ของคนไทยเรานะ
อ่า
แล้วต่อไปในวันข้างหน้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นมูลนิธิ
อืม
ไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งมาก็ทั้งตัวฉันด้วย
ครับแต่วันนี้พวกเรามีเวลาเที่ยวชมแค่5 นาที
5 นาทีมาอยู่แล้วพอคุณเลย5 นาทีเพราะฉันก็จบแล้วฮะ
ห้องน้ำ
ฉันบอกว่าเธอจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
น่ากลัวไหมคะ
ไม่มีผีพ่อแม่คุณเลยผีไม่มีที่นี่หรอกนะถ้ามีผีนะเราต้องเห็นขี้ผีสิ
สงสัย5 นาทีเราจะไม่ได้ออกแล้วทุกคนคุณลุงน่าจะพาเราทัวร์
ไม่ได้แต่5 นาทีคือ5 นาทีเรา3 นาทีกว่า
เย่แล้ว
อากาศดีมาก เย็นสบาย ชุ่มฉ่ำ
เป็นป่าของจริงเลย
จริง เฮ้ย5 นาทีแล้วพี่
เฮ้ยต้องกลับ
ลุงยังไม่มา ต้องกลับละ ลาก่อนครับบ๊ายบาย
เฮ้ย
สวยไหมจ๊ะ
อ๋อสวยครับผม
ไปถ่ายได้ถ่ายได้ไป
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวกลับมาใหม่
ไว้เราจะกลับมา
เร็วมากทุกคนวันนี้ใช้ชีวิตเร็วมากเหมือน The Flash เลยอ่ะคือทุกอย่างมันเร็วไปหมดเร็วเกินไปอ่ะ
แกใช้ชีวิต ทุกอย่างยังไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ
อันนี้มันเร็วเกินไปเร็วจนแบบไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอ่ะทุกคนวันนี้มันเฟลทุกอย่างเลยมันไม่สำเร็จสักอย่าง
เร็วแต่ว่าได้ทำหลายอย่างประสบการณ์เยอะ
เวลามันน้อย ก็จริงตอนนี้คือยังไม่ถึงครึ่งวันเลยอ่ะทุกคน
ประสบการณ์เยอะแต่แค่ไม่ลึก
อ๋อแค่ไปแตะ
แต่ว่าหน้าแกมีความโกลขึ้นปะเนี่ย
โกเหรอ เฮ้ยจริง ใช่ทุกคนก็เลยอยากบอกต่อเขาบอกว่าเห็นผลภายใน1 ชั่วโมงด้วยนะตัวนี้ ชอบมาก love สุดๆ ขนาดวันนี้รีบๆยัง glow ได้ขนาดเนี้ย ต้องไปจัดแล้ว อะไรอะ อะไรอะ
ปิดคลิปใน5 นาทีเริ่ม
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอุ๊ยถ้า5 นาทีมันก็นานอะดิก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
ปิดคลิปใน5 วินาทีเริ่ม
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แชร์กด subscribe มาดูวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย เฮ้ยทันพอดีเลยนี่ไงพูดมาแล้วเกือบ10 ปี <laughs> ชำนาญมากคำเนี้ย แต่วันนี้มันเร็วเกินไปทุกคนไม่เอาแล้วชีวิตรวดเร็วเร่งรีบอะไรขนาดนี้ทุกคนมันรู้สึกว่าแบบไม่สำเร็จสักอย่างเลยอะ กลับไปใช้ชีวิตปกติดีกว่าค่ะ ไปแล้ว